คลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึงหนังสือที่ชอบนะคะ ก็เพื่อนบอกให้ทำสิบเล่มนะคะ แต่ว่าเลือกแบบนั้นไม่ได้นะคะ ก็เลยทำแบบนี้นะคะ อันแรกนะคะเป็นกลุ่มหนังสือเปลี่ยนชีวิตนะคะ เล่มแรกก็ อันนี้อ่านเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วนะคะ ก็ยังชอบอยู่นะคะ แล้วก็ได้เอามาทำแล้วนะคะ หลายรอบ เขาบอกว่าในครั้งเดียว แต่ว่าเราก็ไม่ได้สามารถทำได้ในครั้งเดียวนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ไปให้แม่อ่านด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาจัดบ้านก็ต้องให้คนในบ้านอ่านด้วยนะคะ จะได้ยอมให้เราทิ้งของไปนะคะ ก็ประสบความสำเร็จดี แล้วก็หลังจากที่ทำไปเนี่ยก็ได้ประโยชน์ตามที่หนังสือบอกไว้นะคะ ก็ชีวิตดีขึ้นนะคะ แล้วก็ได้รู้ว่าเราชอบของแนวไหน ชอบหนังสือแนวไหน แล้วก็ทำให้เราตัดสินใจในการซื้อของต่อๆมาดีขึ้นนะคะ อันนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ออกมาทีหลังนะคะ ซึ่งตอนหลังที่หลังจากจัดไปแล้วหลายรอบนะคะ เราก็จะชอบอ่านเล่มนี้มากกว่านะคะ รู้สึกอ่านแล้วดีต่อใจมากกว่าเล่มแรกนะคะ โดยเฉพาะช่วงแรกๆนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนเขาก็เล่าเรื่องแล้วก็แบบมีคำถามให้คิดนะคะ แล้วก็มีรูปสวยๆนะคะ ดูแล้วก็เพลินดีนะคะ ก็ตอนหลังก็จะอ่านเล่มนี้มากกว่าเล่มต่อมานะคะ Fluent Forever นะคะ อันนี้เราเอาไว้ใช้เรียนภาษานะคะ ที่ชอบเล่มนี้เนี่ย ก็เพราะว่าคือตอนที่แบบไปเจอเล่มนี้ก็รู้สึกว่าชื่อหนังสือน่าสนใจนะคะ แล้วพอมาเปิดเปิดดูก็รู้สึกว่าเทคนิคหลายๆอย่างที่เขาให้แล้วก็บอกมาเนี่ยเป็นเทคนิคที่เราเคยใช้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มันก็ได้ผลจริงๆนะคะ แล้วก็แต่ว่าเราปกติเราจะแบบไม่ได้รวบรวมเทคนิคต่างๆไว้นะคะ แล้วก็ใช้แบบสเปซสปะไปเรื่อย แล้วพอคนนี้แบบมาพูดแล้วก็แบบเหมือนมีงานวิจัยบางส่วนมา support ด้วยเนี่ย ก็ทำให้แบบเรามั่นใจถึงเทคนิคที่เราใช้ว่ามันอ่ะเออดีจริงๆนะคะ แล้วก็เขาก็มีการจัดระบบในการเรียนก็ทำให้เราเรียนได้ดีขึ้น แล้วก็ใช้เทคนิคต่างๆได้ดีมากขึ้นนะคะ อันนี้เราก็ใช้ร่วมกับแอปพลิเคชันนะคะ ชื่อชื่อเดียวกับชื่อหนังสือนะคะ Fluent Forever นะคะ ก็ได้พูดไปในตอนคลิปที่เป็นแอปพลิเคชันนะคะ อันนี้เป็นหนังสือเล่มที่เราอ่านเยอะที่สุดเลยนะคะ น่าจะอ่านจำนวนรอบมากที่สุดนะคะ น่าจะไปตั้งแต่สองปีที่แล้วนะคะ เราก็อ่านไปแล้วก็มีทำ flashcard ด้วยนะคะ ตามที่หนังสือแนะนำนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตอีกอันหนึ่งเลยนะคะ อ่านแล้วก็ทำให้มีแรงในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นนะคะ อันนี้นะคะที่หนังสือแนะนำวิธีการอ่านนะคะ มีให้อ่านยังไงแล้วก็ทำ flashcard ทำอะไรก็ทำตามมาแล้วนะคะ เล่มนี้นะคะก็ รู้สึกว่า เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ก็น่าจะเปลี่ยนชีวิตเราเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เราแบบไม่ได้ใช้ในทุกๆส่วนทุกหน้าเหมือนกับเล่มอื่นๆก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าก็มีบางประเด็นที่เรารู้สึกว่ามัน ช่วยเปลี่ยนความคิดของเรา มากนะคะ ก็อย่างเช่นแบบการถามว่าแบบทำไมทำไมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเล่มอื่นๆก็คงมีนะคะ แต่ว่าพอดีตอนนั้นที่เราเจอกับเล่มนี้แล้วก็รู้สึก ชอบนะคะ ตอนที่อ่านเล่มนี้ นี่ก็มีหลายหัวข้อที่แบบน่าสนใจแล้วก็ติดไว้นะคะ เรื่องที่เขาพูดถึงเรื่องค่านิยมต่างๆนี่ก็ดีนะคะ ทำให้ได้มุมมองอื่นๆด้วยนะคะ เล่มนี้ก็อ่านไปเมื่อประมาณสองปีที่แล้วเหมือนกันนะคะ ก็ยังชอบอยู่นะคะ แต่ว่าอ่านไปแค่ไม่กี่รอบนะคะ ก็เลยจำไม่ค่อยได้ ก็เดี๋ยวว่ามีเวลาก็จะกลับมาอ่านอีกครั้งนะคะ เล่มนี้นะคะ เป็นเล่มที่ เราได้ไอเดียในการมาเปลี่ยนอาหารการกินของเราเลยนะคะ ซึ่งไอเดียของหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือให้เราแบบ เลิกกินอาหารแปรรูปกินอาหารที่เป็นแบบธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ดีมากนะคะ ทำให้เราเปลี่ยนเรื่องอาหารมาเยอะมากนะคะ อันนี้ The Power of Now เป็นเล่มที่เราชอบมากเลยนะคะ เราอ่านก่อนนอนนะคะ วันละนิดไปเรื่อยๆนะคะ อ่านแล้วก็จิตใจสงบดีนะคะ แล้วก็ ทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะคะ คนเขียนมีอ่านเป็น audio book ด้วยนะคะ เป็นคนเขียนอ่านเอง อันนี้เราก็เคยไปฟังนะคะ ก็ ดีนะคะ อ่านแบบ ฟังแล้วก็ สบายใจดีนะคะ อันนี้ชอบมากถึงขนาดไปซื้อ เวอร์ชันภาษาอังกฤษมาอ่านด้วยเลยนะคะ แล้วก็นอกจากอันนี้ก็ เรามีเล่มที่เป็นฝึกปฏิบัติด้วยนะคะ practicing ก็อ่านจบแล้วเหมือนกันนะคะ ชอบนะคะ เป็นเล่มที่แบบอันนี้ practicing เป็นเหมือนสรุปมาจากเล่ม The Power of Now นะคะ ตอนนี้ก็เลยติดตามคนเขียนคนนี้อยู่นะคะ ก็มีเล่มอื่นๆที่อ่านอีกอยู่นะคะ ก็ตอนนี้อ่านเล่มนี้นะคะ เสียงแห่งความสงบ ยังไม่จบนะคะ แต่ว่าก็ชอบมากเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ สั้นๆมากกว่าเล่มแรกๆนะคะ เป็นข้อความสั้นๆ เล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มที่ชอบมากนะคะ อันนี้ไปเจอในกองลดราคานะคะ ห้าสิบบาท แต่ว่าอ่านแล้วราคา คุ้มค่าเกินราคามากเลยนะคะ ปกติเราก็จะชอบ สำนักพิมพ์นี้อยู่แล้วนะคะ ก็จะไปคอยดู แล้วก็คือเล่มนี้เราชอบตั้งแต่ชื่อหนังสือเลยนะคะ ว่าวิธีเติมพลังชีวิตสนิทกับตัวเองนะคะ เราก็ควรที่จะแบบสนิทกับตัวเองได้ เพราะว่าเราก็อยู่กับตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ มีไอเดียหลายๆอันนะคะ ลองไปอ่านดูได้ อันนี้เป็นเล่มที่เพิ่งอ่านเมื่อไม่กี่เดือนก่อนนะคะ แต่ว่าก็ชอบเหมือนกัน เขามีแบบฝึกหัดให้ทำในเล่มด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ในเว็บไซต์ของเขานะคะ แล้วก็เอาลองมาทำดูนะคะ เรารู้สึกว่าทำให้เราแบบได้เปิดแบบความคิดได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ ตั้งตั้งเป้าหมายยังไง ควรจะมีเป้าหมายในชีวิตอย่างไรนะคะ แล้วก็ทำให้เราไปสนใจเรื่องเกี่ยวกับดีไซน์มากขึ้นด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นเล่มที่เพิ่งอ่านได้ไม่นานนะคะ นี่ไปเจอในกอง ยี่สิบ บาทนะคะ ก็คุ้มค่าเกินราคาอีกนะคะ รู้สึกว่าเล่มนี้จะมีแปลใหม่นะคะ เป็นสำนักพิมพ์อื่นนะคะ ก็ลองไปดูได้นะคะ การตั้งเป้าหมายชีวิตนี่ก็สำคัญมากเลยนะคะ นี่ก็สองเล่มนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ อันนี้เป็นเล่มที่เพิ่งอ่านไปเมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้วนะคะ เขามีให้เทคนิคในการที่เราจะจัดการเวลาหลายๆอย่างเลยนะคะ แล้วก็คือไม่ได้พูดถึงในแง่ของงานอย่างเดียวนะคะ พูดถึงชีวิตด้านอื่นด้วย อย่างเช่นการนอน การออกกำลังกาย การกินนะคะ ก็ครบถ้วนดีนะคะ ได้เทคนิคในหลายๆด้าน อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่เราแบบไม่ได้ชอบมากเท่ากับกลุ่มแรกก่อนหน้านี้ทั้งหมดที่พูดไปนะคะ แต่ว่าก็เป็นเล่มที่เราได้อะไรบางอย่างจากการอ่านพวกนี้มานะคะ ซึ่งก็ดีพอที่จะเป็นเล่มที่เราอะอยากมาอ่านอีกหรือว่าเปิดอีกนะคะ เริ่มที่เล่มแรกนะคะ ทำให้เราได้รู้ว่าแบบคนอื่นนะเขามีแบบ morning routine กันอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็สามารถที่จะมาปรับใช้กับตัวเองได้นะคะ ซึ่งการที่ได้เห็นตัวอย่างหลายๆอย่างของคนอื่นเนี่ย มันก็เหมือนแบบช่วยให้เราแบบมีทางเลือกมากขึ้นนะคะ สามารถที่จะเอามา copy แล้วก็เลือกที่เหมาะกับเราได้มากขึ้นนะคะ อันนี้นะคะ เป็นเล่มเกี่ยวกับสายตา เนื่องจากปกติเราจะอ่านหนังสือค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็จะแบบปวดตาบ่อยๆ เทคนิคที่หนังสือเล่มนี้แนะนำนะคะ ก็ช่วยได้จริงๆนะคะ ก็เลยชอบมากนะคะ ก็จะเอามาแบบเปิดดูว่าเออที่เราทำเนี่ยยังถูกอยู่ไหม แล้วก็มีอันไหนที่ทำเพิ่มได้นะคะ ก็มาทำเรื่อยๆนะคะ หมาน้อยสอนรวย อันนี้ก็เป็นเล่มที่เอ่อชอบมากนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ได้มาจากเล่มนี้แล้วยังทำอยู่นะคะ ก็คือเอ่อในเล่มนี้จะเรียกว่าบันทึกความสำเร็จนะคะ แต่ว่าเราว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเหมือนกับ gratitude journal นะคะ ซึ่งเราก็ยังเอามาเขียนอยู่นะคะ เล่มนี้เขาให้ตัวอย่างที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เราก็เลยเริ่มเขียนได้นะคะ จริงๆเราได้ยินเกี่ยวกับ gratitude journal มาก่อนแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่าแบบยังไม่ค่อยเข้าใจวิธีการเขียนนะคะ อันนี้เป็นกลุ่มแบบอ่านเล่นอื่นๆนะคะ ซึ่งก็คือเรามีหนังสือเหลือไม่เยอะนะคะ มีไม่ครบนะคะ เพราะว่าบางส่วนก็บริจาคไปแล้วนะคะ บางส่วนก็ยืมห้องสมุดมานะคะ บางคนก็ยืมไปแล้วไม่ได้คืนนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีอยู่เท่านี้นะคะ อันแรกนะคะ เรื่องนี้นะคะ ได้ที่ได้อ่านเรื่องนี้เพราะว่าเป็นหนังสืออ่านนอกเวลานะคะ แล้วก็อ่านแล้วก็ชอบมากนะคะ ก็ก็มาอ่านซ้ำไปหลายรอบเหมือนกันนะคะ อ่านแล้วสนุก เล่มนี้นะคะ ก็เรา เอามาอ่านแล้วก็รู้สึกว่าชอบแนวเขียนของคนนี้นะคะ ก็เลย ติดตามเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้อ่านเพิ่มเท่าไหร่นะคะ แต่คิดว่ายังไงก็น่าจะชอบของคนนี้อยู่แล้วนะคะ จากการที่อ่านมาเล่มหนึ่ง เล่มนี้นะคะ เป็นเล่มที่เราเพิ่งอ่านเมื่อเมื่อไม่นานมานี้นะคะ แต่ว่า ชอบนะคะ อ่านแล้วแบบผ่อนคลายดีนะคะ เขาก็เล่าเล่าเรื่องได้แบบเห็นภาพดีนะคะ แล้วก็สนุกนะคะ เราชอบแบบวิธีคิดของ ตัวละคร ด้วยนะคะ แบบ ไม่ได้เหมือนกับ คนอื่นๆทั่วๆไปนะคะ อันนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่อ่านตอนที่ เป็นหนังสือนอกเวลานะคะ จะเห็นว่า ไฮไลท์ที่ขีดไว้นี่ดูไม่ค่อยสวยเลยนะคะ แสดงว่าตอนนั้นอ่านแล้วแบบ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอ่านเพื่อสอบ แต่ว่าพอตอนหลังที่แบบมาอ่านอีกรอบนึงเนี่ย คืออ่านสบายๆเนี่ย ก็รู้สึกว่าชอบเล่มนี้มากเหมือนกันนะคะ คล้ายๆกับโตโตจังนะคะ ก็คืออ่านแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลายบรรยายได้แบบเห็นภาพมากเลยนะคะ อ่านแล้วหายปวดหัวเลยนะคะ ทีนี้นะคะ ก็จะพูดถึงเล่มอื่นๆที่แบบไม่ได้มีในรูปนะคะ ก็ อย่างตอนเด็กๆอ่ะ ก็จริงๆก็ชอบแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ เป็น แต่ว่าไม่ได้อ่านเองนะคะ คือพ่ออ่านให้ฟังก่อนนอนนะคะ แล้วแต่ว่าอ่านไม่ได้จบทุกเล่มนะคะ เนื่องจากว่าพอเล่มที่แบบมีผู้คุมวิญญาณมา เราก็เลยแบบกลัวก็เลยแบบไม่อ่านไม่อ่านแล้วนะคะ เปลี่ยนไปอ่านพระอภัยมณีแทนนะคะ ก็เลยอ่านซีรีส์ของแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่จบนะคะ แต่ว่าตอนหลังก็มาดูหนังแทนนะ ไม่ได้อ่านต่อ แต่ก็ชอบอยู่ดีนะคะ แล้วก็เป็นหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยก็ชอบซีรีส์อันหนึ่งนะคะ ชื่อ The Selection นะคะ เป็นเซต น่าจะมีประมาณห้าเล่มนะคะ อันนี้อ่านแบบรวดเดียว จบเลยนะคะ อ่านแบบติดต่อกัน อ่านไปสามวันปวดหัวอีกสามวันเลยนะคะ ชอบมากติดมากเลยนะคะ แต่ว่าบริจาคไปแล้วนะคะ ไอซีรีส์ต่อมานะคะ อันนี้เป็นอ่านภาษาไทยนะคะ ชื่อคิวบิกนะคะ ที่ตอนหลังมาทำละคร แต่ว่าตอนที่เป็นละครเราไม่ได้ดูนะคะ เรารู้สึกว่า เออคำบรรยายถึงลักษณะของตัวละคร ที่ในเล่มกับ ในทีวีมันไม่ค่อยตรงกันนะคะ ก็ติดภาพในเล่มมากกว่าไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ดูนะคะ แต่ตอนอ่านอันนี้ก็ติดมากเหมือนกันนะคะ ก็เซตนี้ก็บริจาคไปแล้วนะคะ แล้วก็ตอน เด็กๆมากกว่านี้อีกก็ ชอบอ่านรามเกียรติ์นะคะ อันนี้อ่านตอนประถมนะคะ ก็ อ่านจบครบทุกเล่มเลยนะคะ ตอนนั้นมันเป็นเหมือนหนังสือที่แบบเป็นภาพฝาผนัง แล้วก็มีคำบรรยายข้างล่างนะคะ จำไม่ได้ว่าแบบชื่ออะไรหรือว่าเป็นยังไงก็หาไม่เจอแล้วนะคะ แต่ว่าก็ชอบซีรีส์เซตนั้นมากนะคะ อ่านทุกวันจนจบ แล้วก็ได้เกียรติบัตรห้องสมุดด้วยเลยนะคะ เพราะว่าอ่านไปหลายเล่ม แล้วก็มีนักเขียนอีกคนหนึ่งที่เราก็ชอบนะคะในหมวดนี้ก็คือ ของธมยันตีนะคะที่เราเคยอ่านก็คือเล่มอย่าลืมฉันนะคะแล้วก็น่าจะคุณหญิงนอกทำเนียบนะคะไม่แน่ใจว่ามีเล่มอื่นที่เคยอ่านอีกหรือเปล่านะคะแต่ว่าไม่ได้มีหนังสือนะคะอันนี้ยืมห้องสมุดอ่านเอานะคะ ก็น่าจะหมดแล้วนะคะในหมวดอ่านเล่น อันนี้ก็น่าจะครบหมดแล้วนะคะเท่าที่นึกออกในตอนนี้นะคะว่าชอบเล่มไหนบ้างก็ขอบคุณมากนะคะ